มา เอาสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มากินนำกันนะคะมื้อนี้ การทำคลิปครั้งแรก คือเฮ็ดคลิปกินเด้อพี่น้องมื้อนี้ค่อยกินข้าว มาม่าไอไม่ใช่นะคะ ก๋วยจั๊บ ต้มก๋วยจั๊บใส่ เอ่อลูกชิ้น แซ่บอยู่เด้อค่ะ แซ่บแบบสไตล์ของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวบ่พอโควิดหลายแฮง มื้อเจ้าได้หยังกินได้ค่ะ วันนี้มื้อเจ้าได้หยังกินแล้วค่ะ บอกพวกเราหน่อยเด้อค่ะ มื้อนี้ก๋วยจั๊บ ลุยนะคะลุย ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะถ้าเพิ่นเฮ็ดก๋วยจั๊บแบบว่า มีเครื่องเต็มนะจะกะสิแซ่บไปอีกแบบนึงนะคะ พี่ค่ะ มีลูกชิ้นด้วยนะคะ ใส่พริกผงพริกผง ซื้อมาจากบ้านเฮานะคะ ซอนเอามาจากเฮียน ไปใส่เอาซอนนี่ไปนำเลยพี่น้อง ก๋วยจั๊บใส่ลูกชิ้น เพราะว่าก๋วยจั๊บที่ถูกหลักอีหลีเขาไม่ใส่ลูกชิ้นหรอกพี่น้อง เขาใส่เครื่อง สมี อ่าหมูกรอบแม่นบ่คะหมูกรอบเครื่องในหมูนะคะเขาใส่กันเนาะ อันนี้อยู่นี่ ใส่เท่าที่มี มีหยังกระแสนั่นนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าพอเสียส้มตำยังไม่ได้ได้ไปซื้อนะคะ ไปใส่กันยากโควิดมันหลายหลายโควิดหลายแห้งนะคะ อืมแซ่บอยู่นะคะแซ่บอยู่โหมันเต็มซ้ำชามใหญ่ด้วยนะคะซ้ำนี่ซ้ำใหญ่เด้พี่น้องอือจะกินหมดไหมนี่จะพยายามกินให้หมดขอยอยากกินแต่ของหวานบ้านเฮานะคะลอดช่องนะคะอยากอยากเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดเป็นก็ขี้คร้านเฮ็ดเด็กเพราะว่ายังอยู่ผู้เดียวซักรอตอนนี้ทั่วโลกกำลังลำบากโควิดนะคะไปหม่องใดก็ยากพี่น้องไปหม่องใดต้องระวังนะคะ take care นะคะนั่นมันเป็นเรื่องเล็กๆเลยเรื่องใหญ่นะคะเรื่องใหญ่แต่ยานแห้งอยู่นี่เขากำลังเริ่มฉีดวัคซีนกันนะคะกินมื้อละเทื่อคงจะไม่อ้วนเนาะหวังว่าแต่ว่าอยู่เมืองหนาวสำหรับผู้ว่าอ้วนเร็วๆกินอะไรก็อ้วนคือคิดจะกินก็อ้วนนะคะเห็นบางคนบางคลิปเพิ่นเฮ็ดหมูกรอบส้มตำน่ากินมากเลยตาแซ่บตาแซ่บเดี๋ยวมื้อนึงจะทำอยู่หวังว่าหน้าร้อนจะมาเร็วๆโควิดสิได้ไปไวๆขอโควิดไปไวเฮาก็สิได้ออกไปนู่นไปนี่นะคะได้เมือบ้านได้เมือบ้านบ่อยากเมือเนี่ยขึ้นฮอดบ้านเพราะว่าบ้านเฮากำลังเข้าหน้าร้อนนะคะก็โชคดีไปคือโควิดก็สิได้น้อยลงนะคะแต่ว่าก็ต้องป้องกันอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆนะคะ หมู่พวกเป็นโควิดประสบการณ์เพิ่นว่า พี่น้องคิดบ่ว่า เพิ่นบอกว่าซ้ำตายแล้วเกิดใหม่ คิดเบิ่งว่ามันมันทรมานส่ำใด พวกนี่ย้านอยู่แล้วนะคะย้านย้านแฮง ว่าแต่แม่นเฮ็ดน้อยๆที่ไหนได้บักหลายหนึ่ง สิบ่กินสามเวลาพุ่นตินี่ แซ่บ ถ้าอยู่บ้านเฮาเนาะตลาดยามมื้อเช้า เพิ่นจะมีก๋วยจั๊บนะคะยามมื้อเช้า ถ้าเวลา เฮ็ดหยังนี่คิดฮอดแต่บ้านเฮา Excuse me. Excuse me. อืม จาม สมัยก่อนอยู่เมืองไทยนี่โอ้โหเคยไปอยู่บ้านนะเคยไปอยู่บ้าน ตีสองไปแล้วพี่น้องไปตลาด ไปกินขนมอยู่ในตลาด อยู่ตลาดอยู่บ้านพวกเรานะคะ อยู่ในเมือง เพิ่นสิมีตลาดเพิ่นสิมีขนมเจ้าหนึ่งแซ่บมากเลยแบบว่า มักแฮง ไปยามใดก็สิไปกินแต่ขนมเจ้านี้นะคะแต่ว่าต้องไปแต่เช้าเพราะว่า โอ้ตายแล้วพี่น้องขอไปหลายๆเลย ฉุนพริกฉุนพริก ต้องไปแต่เช้านะคะถ้าเป็นอาหารเจ้านี้ขนมเจ้านี้ต้องไปแต่เช้า หมดเร็ว เป็นขนมไทยขนมชั้นบ้านเฮานะคะ เพิ่นเฮ็ดฝีมือดีแฮง พวกไปไปตีหนึ่งตีสอง ตีตีหนึ่งกว่าเพิ่นมาตีสองตีสามขนมเพิ่นจะหมดภายในชั่วโมงกว่า เพิ่นมีขนมไทยหลายอย่างนะคะแต่ว่าที่ผมว่ามากที่สุดคือขนมขนมเปียกปูน สุดยอด แซ่บแฮง บ่เคยกินขนมเปียกปูนเจ้าไหนแซ่บเท่าเจ้านี้ กินมาหลายเจ้าแล้วนะแต่เจ้านี้ถูกใจมากเลย เพราะว่าถ้าอยากกินต้องไปแต่เช้าเพราะว่าแค่ชั่วโมงกว่าของเพิ่นจะหมดทันที ภายในชั่วโมงกว่าแต่มาวางลง ทัวร์ออกไปแต่เช้า เดี๋ยวมื้อหน้าสิว่าประสบการณ์ขายก๋วยเตี๋ยวการขายก๋วยเตี๋ยวฟัง ไปอยู่บ้านนะคะไปเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวโอ้ ม่วนกับม่วน กำไรบ่มีขาดทุนแต่ก็ขายพอมักคือบ่มีลูกค้าก็นั่งกินเองนะคะ เว้าได้นี่ แซ่บหลาย ไปอยู่เมืองไทยนี่ตื่นเช้ามาไปตลาด แต่เช้า พอขายก๋วยเตี๋ยว พอมีลูกค้าย่างเขาออกทุ่งพี่น้อง สำรวจต้นไม้ พอเฮียนอยู่ตรงหน้า ปลูกต้นไม้นะคะ เป็นคนมาปลูกต้นไม้ พุ่นบ่ปลูกพวกปลูกทุกเดียว พอเห็น รายการอ่าที่ อยู่อำเภอหนึ่งของศรีสะเกษที่เพิ่นปลูกต้นตาลนะคะ บอกเลยว่าซึ้งในน้ำใจเพิ่นหลายดีใจแฮงนะคะ เพราะว่าที่เพิ่นปลูกไว้มื้อนั้นมันออกผลผลิตมื้อนี้ เพราะว่า หลายๆคนมีรายได้จากตรงนั้นนะคะหลายๆคนมีรายได้เลยนะคะ จากตรงนั้นเลย จากต้นตาลที่เพิ่นปลูกไว้ข้างทาง งามพร้อม มีค่าพร้อม ได้คุณภาพชีวิตที่ดีคือปลอดสะอาด พูดแล้วเน้นขนาดนี้พวกนี้เน้นแน่เน้นเรื่องต้นไม้นะคะ กลับไปนี่ก็สิไปปลูกต้นไม้คือเก่านะคะ ก่อนมาผู้ว่าปลูกไว้ปลูกบักม่วงไว้ ห้าสิบเจ็ดต้น พี่น้องคิดเบิ่งว่าห้าสิบเจ็ดต้นปีกว่าสองปีกลับไปเบิ่ง รอดอยู่เจ็ดต้นนอกนั้นตายหมดทุ่ง เดี๋ยวก็ไปปลูกอีก เพราะเป็นคนมักปลูกต้นไม้นะคะเดี๋ยวก็จะไปปลูกอีก ปลูกวันนี้เสียวแห่ง แบบว่าสิหาคนดูแลนำ พออย่างพอต้นไม้มันจะได้ออกออกงามนะคะเพราะต้นไม้นี่ถ้าเราปลูกต้นไม้ที่แข็งแรง นะคะต้นไม้ที่ อบอุ้มน้ำไว้ใต้ดิน มันจะทำให้เรามี รอดพ้นจากน้ำท่วม แผ่นดินไหวรอดพ้นจากหลายๆอย่างเลยนะคะ แต่ต้นไม้อย่างหนึ่งที่ผู้เว้าบ่บ่สนับสนุนให้ปลูกเลยสำหรับความคิดผู้เว้าเด้อถ้าถ้าผู้ใดบ่มักก็ขออภัยนะคะยูคาอ่าต้นยูคา ต้นยูคาเป็นต้นไม้ที่ทำลายพื้นดินทำลายแร่ธาตุในดินเฮาสิบ่สามารถปลูกหยังได้เลยนะคะถ้าเฮาปลูกต้นยูคาเพราะเขาสิดึงแร่ธาตุสารอาหารใต้ดินขึ้นมาหมดพอเฮาสิไปปลูกต้นไม้ต้นนึงต่อไป มันก็สิบ่อยู่เลยพี่น้องมันตาย อืม ไปอยู่เฮียนบ่ต้องไปไสดอกอยู่แต่ทุ่งนา อยู่สวนอยู่ไร่อยู่ได้หมดมื้อ เราก็ สามารถปลูกต้นไม้ได้หมดมื้อคือกัน พี่น้องจ๋าแค่นี้นะคะเดี๋ยวมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อหน้า สิเฮ็ดหยังแหน่สิเฮ็ดหยังกินเดี๋ยวจะมาบอกนะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาติดตามสวัสดีค่ะ